นาซาว่ะนาซาว่ะ
อยากเล่นเลยจ้ะ
ฮะอยากเล่นเลยไอสัตว์มาเลย
โอ้โห
เอาบ้านร้างโรงเรียนเมืองโรงเรียนเมืองเหรอโรงเรียนเมืองสถานีตำรวจฐานฝึกเอาอะไร
เอาอะไรมาก็ได้มา
อะไรอะไร
ก็ได้พี่
อะไรที่ที่ที่คือสถานที่ที่ใกล้ตัวสุดน่าจะบ้านปะแบบเป็นบ้านโรงเรียนไม่น่าน่ากลัว
มี มีมีโรงฝึกไหมคือกูเล่นไม่เป็นนี่
มันเป็นฐานฝึกไม่เราเราไปซุยก่อนเกมนึงเดี๋ยวไม่ได้
เออซุยเลยงั้นงั้นงั้นอันแบบไหนกว้างสุดจัดเลย
ไม่อะไรปื้มติดหูไหมอ่ะ
ปื้มมันเปิดไลฟ์
ฮันแน่เขาบอกสถานีที่ใกล้ตัวสุดก็ตำรวจครับตำรวจมันใกล้ตรงไหนก็มีผมว่ามีน่ากลัวก็คือบ้านบ้านกับโรงเรียนอะไปโรงเรียนแล้วกัน
น่ากลัวหมดแหละสัตว์
ไม่เอาไม่เอาโรงเรียน
เอาอะไรอ่ะอ่ามีบ้านมีโรงเรียนแล้วก็สถานีตำรวจเอาอะไรเอาอะไร
เอาเป็นว่าผมไม่เล่น
อะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าผมไม่เล่นละกันพี่
อุ้ยมีความละเอียดให้เลือกด้วยกูเลือกแบบละเอียดแบบว่าไม่เห็นเลยได้ไหม
อะไรกันวะเนี่ย
แบบไม่ให้เห็นผีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรปื้มเอาเอาความละเออเดี๋ยวผมความละเอียดชัดเองแล้วแต่ผมลดเสียงแต่ผมปิดเสียงนะโอเคปะ
ไอ้ตื่นเต้นว่ะไอ้เฮียไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่อยากเข้าเกมอ่ะ เนี่ยส่งเลขอะไรมาส่งเลขอะไรมาเดี๋ยวกูไม่เล่นนะ
เลขไอ้นี่ไงถ้าเกิดพี่
เลขฟอร์กายเว้ย
ปื้มไม่ปื้มไม่ยอมออนอ่ะมันชวนไม่ได้ปื้มต้องกดเข้าแล้วก็ใส่รหัส
ก็ไม่อยากให้ชวนเท่าไหร่หรอกเกิดข้อผิดพลาดในการเข้าล็อบบี้คืออะไรอ่ะ
เอาเราบ้านหรือโรงเรียนเร็วๆให้เลือก
เอาอยู่อยู่นั่งนิ่งๆคุยแต่หน้าเกมได้ไหมแล้วก็เราเราก็ไปไปไปเล่นเกมอื่นกันอ่ะแค่เพลงก็หลอนแล้วแสบ
เมื่อไหร่จะเข้ามามาแล้ว
ชื่อเฮียอะไรเนี่ยเปลี่ยนเลยจ้ะ
อะไร
หัวหุ่นเฮียอะไรวะ เล่นเลยเหรอ
ไม่เล่นเลยเฮีย
เล่นเลยเหรอ
ยังไม่เริ่มเลยโหลดแบบอยู่
เฮียกลัวไม่เอาแล้ว
แม่งยังไม่ทันเริ่มเลยกลัวอะไรกันวะ
เฮียตื่นเต้นอ่ะ
โอเคหลังจากนี้ผมจะเดี๋ยวมาอ่านแชทที่หลังนะ
NaKaMa
วู้เมาเร็วชิบหาย
พี่รับคนอ่านแชทไหมตอนนี้
ไม่รับไม่รับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมาเมาเมาเร็วจริงเมาเร็วจริง
เฮ้ยใครเปิดใครเปิดเสียงในเกมอะ
ผม
ปรับเมาส์กัน
พี่ก็เปิดพี่ไอ้พี่ก็เปิด
เอาปิดไงอ่ะเราต้องปิดดี
กด
อ๋ออ๋อปิดเอ้ยเปิดต้องเปิดเดี๋ยวปิดไว้
อะไร
เดี๋ยวปรับเมาส์
ใครเปิดประตูวะวิอะไรขับรถออกไป
ไอ้แชทบอยมัน
ขับรถไปไหนมันหนีอะเรื่องเนี้ย
เราเราต้องคุยเราต้องคุยใน
ความไวของกล้องไงอื่นๆในคำว่าอื่นอ่ะอื่นแล้วก็ความไว
ปิดเสียงคนอื่นยังไงก่อน
ผมปิดปิดไปที่อื่นอื่นแล้วแชทเสียงเลื่อนปิด
พี่ไม่ปรับเป็นพุทธทอก
ช่างแม่งดี
คุณท้องคือตรง
ว่าปิดเสียงดี
ไม่ผมเอาอื่น
เธอเธอรักฉันจริง
เฮ้ยรำคาญ
ไป
ร้องไห้
อุ้ยมี quest ให้อ่านด้วยพี่พี่พี่มาอ่าน quest มา สบคคือเหี้ยอะไรวะ
แล้วมึงไม่แต่งตัวกันมามันมีชุดเหมือนกันนะออกใหม่เว้นไก่ปื้มมาคนละชุดมันจำไม่ได้
จำได้พี่ดูชื่อเอา
อ้าวพี่
ไหนอะ
ทำไมพี่
ไหนชื่ออะ
ไหนชื่อวะ
ไหนชื่อ
ชื่อกูเหนื่อยนะไม่
ไม่เห็นชื่อเลยสัตว์
อุ้ยใครทุบอะไรอ่ะ
ไม่มันมันมีชื่อ
ไม่ผมขอไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน
อ่ะงั้นออก เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่เล่นอะไรกันน่ะ
ชื่อเสียงอะไรวะอันนี้ใครเสื้อแดงเนี่ยใครเสื้อแดง
อะไร ผมผมผมอ้าวพี่
เอ๊ะ
พี่ไอ้ปิดไมค์ก่อน
เว้น
ไม่
พี่ก็ไปที่เอ่อ
กด B กด B ได้ไหมกด B อ่ะ
แชทด้วยเสียงพี่แล้วก็ปิดเสียง
อ่ะหายยัง ทำไมกูได้ยินเสียงมึงในเกมอ่ะคือเราต้องปิดเพื่อนด้วยเหรอแคทบอยอ่ะไปไปไป
ช่างแม่งเหอะ
แล้วกดกดอะไร
พี่
แต่แบบ
เปิดไมค์วีอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
วีพี่วี
ครับ
รบกวนผี
รบกวนผีได้ห้าสิบบาทเปิดก๊อกในบ้านทั้งหมด
กวนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ถ่ายภาพวัตถุลอยตัวจับภาพผีในวิดีโอใครเอา quest อะไรกูกูขอเปิดเอ้ยเปิดก๊อกก็ยากปะวะ
ผมถ่ายภาพวัตถุลอยแล้วกัน
ไอ้ปื้มปื้มมึงดูรูปตรงนี้เห็นไหมเนี่ยปื้ม
ผมไม่รู้ว่าผมหากล้องก่อนละไหน
มันมีรูปบนโต๊ะอ่ะ
ไม่มีรูปตรงเนี้ยตรงขอบเนี่ย
กล้องวะ เหี้ย
เราต้องเอาอะไรไปบ้างทางนั้นอ่ะเราต้องเอา
ไหนอ่ะ เอา ผมถ่ายภาพอย่างเดียวผมถ่ายภาพวัตถุลอย
ยังไงไฟฉายอ่ะเราเราถือได้กี่อย่างอ่ะกด
ได้อย่างเดียวอ๋อ
กดเฮียอะไรวางของไว้สัตว์
อ๋อกดคลิกขวาวางของพี่
นั่นแหละพวกนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ looking เราถือของได้กี่อย่างต้องลองดูกูถือมา
อ๋อ
แม่ง
สามอย่าง
ตอน
ออกมาข้างนอก
แล้วมา
นี้ผมถือสองตอนนี้ผมถือได้สอง
กันหมดเลย
กูถือมาสามแล้วมา
เราต้องเอากล้องวิดีโอไปด้วยนี่
มัน
ถ่าย
ใช่ใครเอาไปอ่ะ
ถือได้สามอย่างอ่ะ
สามอย่างเหรอแล้วใครใครใครถือกล้องไปแล้ว
ผมผมผม
อ๋องั้นพี่เอากล้องวิดีโอไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าเปิดก๊อกเปิดก๊อกทั้งหมดในบ้านก๊อกนี่ก๊อกอะไรวะก๊อกน้ำเหรอ
ใช่ใช่ก๊อกน้ำไง
ก๊อกประตูอ่ะก๊อกประตู
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
ประตูประตูอ่ะถ่ายออกดูอ่ะ
โอ้โหแล้วบ้านอย่างมืด
เฮ้ย
ปื้มเอากล้องวิดีโอไปดิ
เฮ้ยใครเอาทอสมา
ไม่เอาเชี่ยใครใช้โทรศัพท์
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยระเบิด
โอ้ย
แล้วไฟฉายเปิดไงอ่ะ
อ๋อมัน ของโจรเหรอ
มันเปิดอยู่แล้วคลิกซ้ายไงคลิกซ้าย
ไม่ปื้มเดินไปดีปื้มอย่าลีลาดีไปดิ
ไหนร้านอะไรวะ อ๋อ
มามามา
ไม่ผมไม่ไม่มีไฟผมไม่มีไฟฉาย
อ๋อไม่แต่เรายังไม่มีตังค์เลยเราจะซื้ออะไรได้
มาเร็วมา
ไม่มี
เออไม่
เร็ว
ไฟฉาย
เป็นไรไฟฉายมันมีแค่นี้แหละไม่เป็นไรไปได้ปื้มไป
เร็วเร็ว
มันหมดอย่างว่าคุณถือ
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใคร
ผม
ไอเว่นเหรอก็คือเว่นชุดน้ำตาลใช่ป่ะไอ้ปื้มชุดแดงแค่ปล่อยผู้หญิงมาแล้ว
กูเลิกกูกูเทคหมดละกูถือแล้วได้กูเทคหมดอ่ะ ไปเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Watcher มองเหี้ยอะไร
เราเราไปเปิดก๊อกน้ำกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเสียงเอ้ยไอ้เว่นไปไหนแล้ว
ช่วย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 
ช่วยไงวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เว่นไอ้เว่นนี่นี่นี่ไอ้เว่น
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เบน
ไอ้เว่น
พี่เบน พี่
เป็น
ไอ้เหี้ย
เบนเป็นไรอ่ะ
ไรอ๋อ
กูอยู่ไหน
มาแล้วเว่นมาแล้ว
พี่เบน
ไอ้โดนผีดึงเหรอ
แล้วมาทำ
น่าจะใช่น่าจะหีดึงมั้ง
พี่มาทำเชี่ยอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วแล้วทำไมพี่มีไฟฉายกันอ่ะ
เอ้าเขาก็บอกว่าฉายมากันหมดเลยสัส
อ้าว มาก่อนไง
แล้วพกจากไหนอ่ะอ่าอ่าเปิดก๊อกเปิดก๊อกผม
นี่ปะก๊อกเนี่ยนี่ไง
อ่ะเออใช่โอ้โหเสียงดังที่ผายโอ
ใช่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 
เหี้ยเสียงโคตรดังเลยสัสชัดที่ไหนเฮ้ย
เค อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เราไม่เอาเครื่องสแกนผีกันมาเหรอมันมีปะ
ไม่รู้ผมมีไอ้เครื่องไอ้กระดานบอกผีอะผมรางคุยกับผีมีอันหนึ่งอะ
ไหน เราจะคุยกับมันทำไมเราเปิดก๊อกก่อน
ก็เดี๋ยวผมอ้าว
ผมไปเอาไฟฉายก่อนนะ
แล้วพี่ถามทำไมเนี่ย
ฮะ
ผมไปเอาไฟฉายก่อนนะ
แล้วพี่ถามทำไมเนี่ย
ถามทำไม
ก็พี่ถามอ่ะว่าเราไม่คุยกับผีเหรอ
อ๋อ
ไหนวะไฟฉาย
ผมก็เลย
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
หมด
ปื้ม
เปล่าไม่ต้อง
แล้วเพิ่ม
อ่ะแล้ว กูต้องเป็นคนที่ไม่มีไฟฉายวะ
ปื้มปื้มปื้มก็ถือไฟแช็กแทนไงปื้ม
แต่แคทบอยก็ไม่มี เออเนี่ย
ไฟแช็ก
พอปื้มพอปื้มถือกล้องไงปื้มคอยถ่ายรูปไง
ถือไฟแช็กเอา
เอาไฟแช็กโอเคกูมีไฟชิกละ เนี่ยแม่งดังกิ๊กกิ๊กเลยเนี่ยมากูพร้อม
<laughs> ปื้มคอยถ่ายรูปไง
มากูเข้ามาก่อนเลย
เกลียดท่าวิ่งเกมนี้ปื้มลองดูคนอื่นวิ่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนวิ่งเหมือนวิ่งเร็วนะแต่ก็เมื่อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไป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 เปิดก๊อกไป
ก็ผมอยู่ในนี้ผมอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ไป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 ทำ quest อ่ะอย่างแรกไปเปิดก๊อกก่อน
อ่ะมันไม่มีเครื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยอันเนี้ยพยายามมันหมีหมีมีแสงอ่ะ
เฮ้ย
ปื้มถ่ายรูปเร็ว
ไม่มันไม่ใช่วัตถุลอยมันไม่ลอยพี่โยนก่อนพี่โยนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายตอนโยน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อให้พี่โยนอ่ะโยนอ่ะถ่ายรูป
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
<laughs> เอาแล้วกูโยนของทิ้งไปหมดแล้วเดี๋ยวเก็บก่อน อุ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อทีวีเสียงทีวีเสียงทีวีโอเค
ฮัลโหล
เฮ้ยมืดไอสัตว์เปิดไฟดิแม่จะ
<laughs> มันเอาหมีไปไหนอ่ะเชี่ยหมีมันมัน
เออว่ามันเปิดไฟได้ปะวะ
ไม่รู้
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
อ๋อนี่ไงมันเปิดไฟได้ฮันแน
อ้าว
โอ่้สว่างขึ้นมา
นี่ตรงนี้
ไม่เห็นช่วยคุยอะไรเลย
ก๊อกก๊อกเนี่ยก๊อกก๊อกเปิด
ไฟแช็กไฟแช็ก
เออ
เปิดนี่ได้ปะเปิด
เออเปิดด้วยเออ
มาดิเออ
เอ อ
เออเอ้ยมีไฟมีไฟมีไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เออกระตุกชิบหา
เปิดเ
เออ
ย
ออ
เอ
เออแล้วก็ปิดประตูด้วยเออ
อเสร็จกู
แอบ
อ่ะ
แล้วทำไมมัน
ตู้ได้ปะ
มันฟังไม่รู้เรื่องอะ
อ่านี่ไงอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า
ไหนไหนไหน
อ้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
แคทบอยขึ้นชั้นสองแคทบอยขึ้นชั้นสองไปแล้ว
ไหนอะ ไปเร็วไปเร็วปื้มชั้นสอง ไหนอะ
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยปื้มปื้มของร้อยปื้มถ่ายรูปแล้วปื้มชั้นสองปื้ม ปื้ม
ไหนวะ
ปื้มชั้นสองถ่ายถ่ายนี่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 
แล้วของกู
อ้าว
โอ้โห
ไปไหนหมดเนี่ย
ไม่ทัน
ปื้มถ่ายปะทันปะ
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
โอ้อย่างเท่เลย
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้เขาลอยใหม่แสดงว่า
รอให้เขาลอยใหม่ด้วยนะ
<laughs> ทำไมแค่ไปโดนผีดึงเหรอ
ใช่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 
มันเป็นไงอะผีดึงน่ากลัวปะ
น่ากลัว
เดี๋ยวพี่ก็รู้อ๋อมันกดแท็บขึ้นมาได้เรา
เขาพวก พวกมีไฟมึงเดินนี่
อ้าวเออว่ะ
กดแท็บเพื่อบอกหาผีไงเพราะฉะนั้นเราคุยกับผีก่อน Hello how are you
ใช่เหรอ
คุยสัตว์
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มัน
Are you here
เราเราต้องคุยกับมันตรงที่มันดึงเราเปล่า
แล้วเราจะรู้ได้ไง
สภาพงั้นไม่น่าดึงนะพี่
How are you แล้วกระดานกูไปไหน
ไม่รู้ว่ะ
ไม่พี่ผมเอากล้องเอ้ยเอาของไว้ชั้นหนึ่งอะลงไปชั้นหนึ่งกันก่อนไหม
ไปดิไปดิลงไปดิลงลง
ไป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 
ของอะไร
ผมเอากระดานชนวนมาเดี๋ยวผมคุยให้แล้วกันว่ามันคุยกับกูเปล่า
เนี่ยนะมุมนั้นมุมนั้นมุมนั้นผมลืมไว้ตรงนี้
มุมไหนมุมไหนมุมไหน
ผมเจอละเอาผมหยิบมาละใครไฟฉายเนี่ยวางอยู่ใครจะหยิบอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมคุยพี่มีไฟฉายกันไหมเนี่ยเดี๋ยวผมโยนเดี๋ยวเดี๋ยวผมโยนกระดานอ่ะคุย
เอ้ยเราต้องไปหาวัตถุอะไรก่อนไหม
มันไม่มีที่คุยที่ดีกว่านี้เหรอ
เอ้ยเอ้ยขยับ
ไหนไหนไหน
ไหนมองไม่เห็นน่ะ
ฮัลโหล
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเห็นเห็นเห็นเมื่อกี้หน้าแคทบอยเลย
อุ้ยมันบอกมันบอกมันบอก
หน้าแคทบอยเลย
Are you here
เอ้ยเราเราไม่มีกล้องวิดีโออะ
อ้า
โอ้ย
อ้า
ไปแล้วอายุเฮีย
ตามตามตาม
อายุเฮียไปอีกแล้ว
กูอีกแล้วกูขอโทษกูขอโทษ
มาช่วยแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่นี่ห้องน้ำห้องน้ำเฮ้ยเปิดเปิดเปิดก๊อกเลยเปิดก๊อก
ทะลุ
คนก็
เออเขา
เฮ้ย
มาคุย
พามาเปิดก๊อกไม่ใช่เหรอ
เนี่ยหวีหวีหวีมันมีคลื่นอ่ะมันเหมือนหมีเลยอ่ะ
วีหรือกระจก
นี่ไง
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ปื้มปื้มปื้ม
เหี้ยไฟมันกระ
ปื้มไหน
ไม่ใช่กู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 
พริบเองไฟมันกระพริบเอง อ้าวไฟกระพริบเอง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยี่เว้นดับเหี้ยเลยนั่งย่อ
พี่เวทแม่งหลบหลังกูเลยสัตว์
ว่าเราต้องไปฝึกก่อนป่ะเหี้ยเล่นไม่เป็นวะ
ใช่
เออเอาพี่ไปฝึกคนเดียวแล้วพี่มาบอก เพราะกูก็กลัวเหมือนกัน
อ๋ออันนี้กระจกผีนี่หว่า
กระจกอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยหมาหมา
กระจก แล้ว
อะไรอ่ะ
มาอยู่ห้องเราอยู่ห้องเรามันส่องเราอยู่อ๊ะ ลองลองถือดิลองถือดิลองถือดิ
ใครโดนอ่ะ
มัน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 เหมือนแบบเป็นมุมมองผีอะปื้มลองถือดิเนี่ย
ไม่ถือ
เอ้า
ไม่อยากมอง
ไม่รู้กูถือกางเขน
เอากูถือให้อะ
ผมเห็นแล้วผมผมเห็นพี่ถือ
เอ่อ
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนอะไรอ่ะ
มันอยู่ห้องไหนไม่รู้อะ
หน้าห้องอ่ะ
เอ้ยมึงเดินนำกูที่กูไม่มีไฟฉายแต่กูถือกระจกผีอยู่เนี่ย
ใครใครมีไฟฉายเดินนำ
ก็ถือไปฉบงไฟ
ว้ายมันดึงกูแล้วว้า
ฟเลต
ตาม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 
ช่วย
มองไม่เห็นน่ะ
พี่เดินลงไปข้างล่าง
อ่าชั้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ใต้ดินคือตรงไหน
กูก็ลงมาชั้นสอง
ใต้ดินใต้ดิน
ใต้ดินพี่
อ๋อใต้ดินอยู่นี่
ไปอยู่พี่ เจอยัง
ฮัลโหล
พี่พี่อ๋อ
เนี่ยผีผีอยู่ชั้นนี้แหละ
มันดึงมาทุกที่อ่ะพี่กูโดนดึงไปชั้นสอง
จับเราจับ
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
แค่นี้มึงยังดึงอีกเหรอไอ้สัตว์
อ่ะมึงอยากคุยกับกูตรงนี้ใช่ไหมมาอ้าวกระดานกูอยู่ข้างนอก
ไอ้งั้นเราเราไปที่รถก่อนเผื่อมีอะไรคุยกับผีได้
ก็เมื่อกี้กูมีกระดานเนี่ยกูจะเอากระดานคุยกับแม่งเนี่ย
เฮ้ยเฮียอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะเนี่ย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 
ไหนถ่ายถ่ายถ่ายอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เฮียทำไมเป็นกู
อ้าว <laughs>
ตัวมืดๆอ่ะ
เฮียปื้มตาย
ไอ้สัตว์ศพแรกเลยเฮียเลย
แล้วตายแบบนาสั่นด้วยพี่ปื้ม
เฮ้ย
ผีมันโกรธแล้วเราเปิดน้ำเล่นอ่ะ
ไอ้ แล้วเสือกเป็นคนแรกที่แบบเดินผ่านผีแล้วกูหันไปมองผีทำไมเนี่ย
เอาเราอยากก็ปื้มถ่ายรูปไง
อุ้ยอุ้ยมามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
อุ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกระพริบรัวๆกระพริบรัวๆ
เฮ้ยเปลี่ยนของไม่ได้
ของร้อยของร้อยบนโต๊ะของร้อยกล้องอยู่กับผม
ข้างหูข้างหูเลยเอ้ยของร้อยเนี่ยของร้อย
ไหนวะ ไหนของลอยวะ
ห้องครัวห้องครัว
ส่องไฟให้กูหน่อยส่องไฟ
ผีมาผีมาว้ากูโดน
พี่ไอซ์โดนพี่ไอซ์
ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้บอย
เหี้ยปื้มปื้มผีเหมือนนั่นเลยวะเหมือนเดดบายเลยวะ
ทำไมเล่น
เออใช่ใช่มันแบบเหมือน
เฮ้ยนี่พี่เห็นผีอุ้ยอ้าว
จริงจริงทำไงทำไง
ขับรถออกเหรอ
เล่นไม่เป็น
ไอ้ปื้มไอ้เหี้ยขับรถออกมาเลยเหี้ย
กูเริ่มไม่กลัวแล้วสักกูเริ่มหมั่นไส้ผีแล้วเหี้ยเล่นไม่เป็นเนี่ย
อ้า
กูเริ่มไม่กลัวแล้วกูกูหมั่นไส้ละ
เออผมว่าพอเล่นเล่นไปมันไม่ได้น่ากลัวดีหว่า
ไม่ใช่ไม่กลัวหรอกมองไม่เห็น
ไม่พี่ไม่กลัวเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกก่อนงงว่ะ
มาไอสักกูเซียนแล้ว
ต่อเลยมา
ถ่ายรูปผีก็คือผีโจมตีเราก็คือแค่ถ่ายเว้ยแล้วเราก็แค่ใช้กระจก
ไหนมีอะไรมั่ง ใช้กระจกสาปแช่งก็คือกระจกในนู้นใช่ไหม
อุ้ยง่าย
อ่าใช่
วัดอุณหภูมิผีถ่ายรูปผีโจมตีถ่ายรูปผีเว้ย
เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิ
กูกูเป็นตากล้อง
โอเคผมอ่า
ถ่ายรูปผีกับถ่ายถ่ายรูปการโจมตีผีนี่
คืออันเดียวกัน
ไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ตั้งไม่เหมือนกันปะ
เออใช้พร้อมทำพร้อมกันเลยได้ไหม
ทำพร้อมกัน
ไม่
ไม่อย่าง
ได้นะ
น่าจะได้
แรกอะอย่างแรกอะปิดไมค์กัน
โอเคนี้กู
พี่มีแค่ไฟฉายกับกล้อง
เดี๋ยวผมเอา
กล้องนะ
ของป้องกันตัวไปอย่างหนึ่งก็คือกางเขนกับกระดานแล้วก
วัดอุณหภูมิแล้วกัน
็
กูไม่เอาอะไรกันเลย
อ่ะวัดวัดอายุผมเอาวัดอายุไปด้วย
ผมวัดอุณหภูมิไปใครเอา
โอเค
อี เอ็ม เอฟ ไปไหม
อีเมลคืออะไร
พี่เอาพี่เอานับอุณหภาคมา
กูไม่รู้ละกูวัดอายุก่อนเลยมามึงต้องมึงต้องบอกอายุกูเดี๋ยวนี้
อันนี้เหรอปื้มใช่ปะ
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวรอยเท้าแบบ
เอ้ยเอาเอาไฟฉายม่วงอ่ะใครถือได้บ้างหรือตอนนี้เต็มยังโอเคงั้นก็วิ่งหา
ผมผมผมเองผมเอง ผมเองอะ
ไป
ถ้าไม่มี โอเคไป let's go นะครับ
ผมเอานับอุณหภาค
แล้วครับจังหวะนี้วิ่งล่าผีเลยฮะ
ตัวนับ
ไหนอยู่ไหนสัตว์ไหนหารอยเท้าก่อน
จังหวะนี้ เดี๋ยวนะเรามี quest อะไรบ้างนะ
อ่าใช้กระจกถือกระจก
ถ่ายรูปผีหลักๆ แล้วก็หากระจกให้เจอ
ถ่ายรูปผีแล้วก็กระจกแล้วก็วัด
อ๋อวัดอุณหภูมิ
ไปตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นขีดขึ้นครับขีดขึ้นครับ
อุณหภูมิ
วายผมเจอแล้วถ่ายรูปผีแผลเฮ้ยใครบังไงเฮีย
นี่ไงนี่ไง
ห้อยหัวห้อยหัว
ข่วยเอ้ย
ผีห้อยหัว
ร้อยร้อยสี่สิบหรอ
ตรงนี้สีเหลืองตรงนี้สีเหลืองขอสีแดงๆขอสีแดงๆนี่ตรงนี้
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ลบเก้าลบสิบห้า
เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะแต่เห็นตัวแล้วชัดๆเลย
น่าจะร้อยร้อยถึงห้าร้อยนะตัวอัพ
ตรงนี้เข้มมากเข้มมากครับอ้าว
ตัวตัว ตัวตัวนับอุณหภาคน่าจะร้อย
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
อะไร คืออะไร
อายุ
อันไหนอายุห้าร้อยหนึ่งพันลง
ตรงตัวนับอนุภาคครับ โอเคผมได้ไอ้เครื่องนี้ผมทิ้งแล้วนะเพราะว่าใช้เสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วก็อ่ะอันนี้กระดานชนวนเอ่อ can you เอ่อแบบแบบ can you talk
ไม่แต่เมื่อกี้พี่เห็นแล้วนะว่าตัวอะไรอะ
ใช่แต่แต่เราไม่รู้ไงว่ามันเราต้องจับมันยังไงไง
อุณหภูมินะครับผมเออลบลบยี่สิบถึงลบสิบครับ
เมื่อกี้คือน่าจะคนแขวนคออะ
ใช่ใช่คนแขวนคอครับ
แต่เมื่อกี้ถ่ายรูปผ่านปะ
ไม่รู้ต้องวิ่งไปดูที่รถพี่ต้องวิ่งไปดูที่รถว่าผ่านยัง
โอเคงั้นไปดูที่รถก่อน
ผ่านมันจะขึ้นอะไร
มันจะเขียวที่ไอ้นี่พี่เขียวที่กระดาน
ผ่านแล้วถ่ายรูปผีกับวัดอุณหภูมิผีก็ผ่านแล้ว
อ่าถ่ายรูปผีติด ดูรูปสิ
ไหนรูปวะ ไหน
นี่คือผ่านเหรอ
ดูรูปสิ
นี่คือผ่านเหรอไอสัตว์นี่คือผ่านเหรอถาม
<laughs> นี่ไงไม่เห็นผีหรอนั่นน่ะอะโธ่ตาตากล้องสองร้อยคิวไอ้เหี้ยแล้วใครอันนี้ใครเดินผ่านเนี่ย
ใคร
ไอ้เหี้ยเว้นนี่หว่าไอ้สัตว์ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
เคยเนี่ย
เราเหลือใช้กระจกแล้วก็ถ่ายตอนผีโจมตีไปไปไป
ผมอยาก
นะ
พี่ยังวัดไอ้นี่ไม่ได้เลยอะโซลฟอร์
ผมยังไม่เจอรอยเท้าเลยครับ
สด
ก็ไปชั้นสองเลย
กูแม่ไม่ต้องวิ่งหาต้องวิ่งหา
มาดิ ไหน
ห้องไหนก่อนห้องไหนก่อน
อยู่ในห้องห้องน้ำอ่ะนะ
ไม่พี่ถือโซลฟอร์อยู่สายล่อฟ้า
นี่ไงกระจก
เมื่อกี้พี่ขึ้นขึ้นสุดเท่าไหร่อ่ะ
กระจกเก็บ
กระจกถือเลย
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ดิของกูเต็ม
เก็บ
เฮ้ยอะไรอ่ะของเล่นเหรอ
เก็บเต็มเหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน
อะไรอะ
อ่ะมาผมเก็บให้แล้วโยนทิ้งแล้วกู
ไอ้เหี้ย ผ่านแล้วเหรอเอาไปหนีชั้นสองชั้นสองมันไม่ไอ้นั่นเลยนะมันมันมันไม่ขึ้นเลยโซลฟอร์
ก็มา
ผมยังไม่เจอรอยอะไรเลย
ตรงนี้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 ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันต้องมันมันต้องดังจนสีแดงเลยเหรอ
เจอรอยปะเจอรอยต้องวิ่งหารอย ต้องวิ่งหารอยอ่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ถึงโซลฟอร์อ่ะ
ไม่ถ้าขึ้นไม่ผมว่าต้องขึ้นสูงสุดเท่าไหนพี่ต้องเอาเท่านั้นแหละเหมือนแบบมันได้ถ้ามันขึ้นก็โอเคแล้ว
อ่ะเหรอ
ขึ้นสีอะไรบ้างอะละเออสูงสุดอะ
ผมว่า เออขึ้นจนถึงถึงไหนอ่ะถ้าไม่เจอมันก็ไม่มีป่ะมันบอกว่าไม่ทิ้งรอยเท้าได้นะ
ใช่
เออเพราะมันมันห้อย
ก็มันเป็นตัว
อ๋อมันก็คือ
คอ
มันเป็นตัวห้อยคอไง
เออว่ะถ้าเรียกว่าไม่ทิ้งรอยใช่เพราะมันคือทูผีทูคอแขวนคอได้โซลฟอร์พี่ได้กี่จุดอะสูงสุดตอนนี้
ก็ ไม่ ไม่ทิ้งรอย
ถึงห้าถึงสามไหม
อ่าไหนวะโซลฟอร์มีเลขอะไรมั้งหนึ่งสองสามห้า
เนี่ยมันมีหนึ่งถึงสองจุดเออแล้วก็
Ghost show yourself
แดงสามจุดน่าจะต้องเป็นไอ้นี่ป่ะเป็นสามจุดป่ะเพราะว่ามันได้มันได้ถูกตัวเดียวตอนเนี้ยคือเรารู้แล้ว
สามคืออะไรอ่ะ
สามจุดป่ะหรือมันมีเลขตรง
อ่าใช่ใช่สามถูกแล้วสามสามเลขสามเลขสาม
Ghost can you talk?
อ๋อได้แค่สามโอเค
แล้วอุณหภูมิอ่ะ
งั้นอุณหภูมิไม่รู้ครับผมไม่ได้ถือตัวอ้าว
ลบยี่ ถึงลบสิบครับ
อ่าโอเค
ลบเท่าไหร่นะ
ลบยี่สิบถึงลบสิบครับ
หนึ่งลบสิบ ก็เหลือแค่
ไอ้สลฟอเท่าไหร่นะ
เหลือแค่กระดาน
เหลือแค่ตัว
กระดานวิญญาณ
วิญญาณอะเหลือกระดานวิญญาณอย่างเดียวแล้ว
กระดานวิญญาณอยู่นี่แล้ววูดูอ่ะวูดู
อ่ะ
เนี่ยถือมาอยู่ยังยังไม่เห็น
วูดูอ่ะ
อะโยนโยนแล้วเว้นเว้นเอาวูดูก่อนก็ได้เอาทีละอย่าง
ถือเลย ไม่มันต้องมันมันต้องโยนตอนมันมา
อ๋อ
เออแล้วแล้วเนี่ยตัววัดอุณหภาพอ่ะ
Ghost show yourself
เครื่องป้องกันไม้ไม้กางเขนเหมือนเดิมนะของป้องกันอะ
เนี่ยผมถือไว้ละผมซื้อมาละห้าสิบบาท
<laughs> อ่ามึงยืนมึงยืนหน้าเลยปื้มรอรับผีเลยเออ
มาไอสัตว์
Ghost show yourself
ให้มันโชว์ทำไมแล้วไม่ให้ไม่เล่นวูดูอะ
เอ่อเว้นเว้นไม่เว้นต้องให้วูดูเว้นบอกยังไม่เห็นตัวมาแล้ว
ไหนอะ
ไหนวะ
หรือเปล่า
ได้ยินแต่เสียง
Ghost show yourself
ผีไม่เห็นดึงใครเลยว่ากูจะถ่ายรูปไปที่
ไม่โจมตีกับดึงคนละอันกันนะพี่
แล้วไอ้ กระดานอุยจาอยู่ไหนอะคิดว่าเอากระดานอุยจาไปไว้ไหน
อยู่ที่ผมครับกระดานอยู่ที่ผมอยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้น
อุยจาวางวางลงกับพื้นเลยก็ได้
อยู่ตรงพื้นแล้วเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าผมเนี่ยถ้ามองอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าประตูเนี่ยหน้าประตู
อ๋อโซลฟอร์โอเคใช้เป็นแล้วก็อารมณ์เหมือนแบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เร อังคิมาริ
โอ้ยพี่โดนลากหัว
นี่ผมถ่ายรูป
Ghost
ไม่ล่างมันไม่รับไม่ใช่หรอ
โอ้ย
ไม่รู้ว่านับถ่ายไปก่อน
เฮ้ยห้องนี้สว่างดีว่ะ
เฮ้ยเอาผีเมื่อกี้
Ghost take a voodoo doll
มันเอาไปปะ
Ghost แม่มึงอ่ะเอาตุ๊กตาวูดูไปเล่นดีสัตว์
<laughs>
มันไม่เล่นวะ
Can you talk
เฮ้ย เขาโหยหวน
ร้องไห้ครับร้องไห้ครับ
อะไรอ่ะร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้วิทยุร้องไห้ครับ
ร้องไห้ก็คือประเภทร้องไห้
เอ่อเครื่องรับวิทยุไงร้องไห้
ฮะ
โอ้ยเลิกร้องไอ้สัตว์
งง
คางเฮียอะไรเดี๋ยวกูตบเลยสัตว์
พี่ไอ้
ไม่เข้าใจวิทยุร้องไห้คือ
ไม่ใครโดน
ก็
อะไรไม่โดนไม่
เฮ้ย
ก็เลือกวิทยุสิพี่เลือกพี่เลือกเครื่อง
โดนไม่โดน
รับวิทยุมันมีให้เลือกร้องไห้กับคำราม
take a voodoo doll Ghost
หอ
พี่ไอ้ยืนอยู่
เครื่องรับวิทยุไงพี่เลื่อนพี่เลื่อนลูกกิ้งดิ
พี่เห็นเครื่องรับวิทยุไหมเนี่ย
เครื่องรับวิทยุคืออะไรวะ
พี่เลื่อนลูกกิ้งลงไป
ในแท็บอะ
กด Tab ดิพี่กด Tab อ่ะ
อ่ะอยู่ข้างบนตุ๊กตาวูดูอ่ะ
อ๋อมันเลื่อนลงได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ย
พี่
กูไม่รู้กูว่ามันคุยอะไรกันวะไอ้สัตว์
ก็บอกว่าให้เลื่อนลูกกิ้ง
ไม่ถ้าแสดงว่า
เป็นอะไรนะ
อ๋อ
ร้องไห้เหรอ
เป็นร้องไห้ครับ
ไม่เห็นมีร้องไห้มีใช้ไม่ได้โยนวูดูเลี้ยงดู
ไม่ใช่เครื่องรับวิทยุเครื่องรับวิทยุ
อ๋อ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 ร้องไห้โอเคแล้ววูดูอ่ะวูดูมันอะไร
Ghost
กูดูยังไม่ลองครับยังเว้นยังลองไม่เสร็จ
นานวิญญาณก็ยังโต
Ghost show yourself
แล้วตัวนับอุณหภาพอ่ะพี่
นับอุ่นอ่ะนับห้าร้อยถึงพัน
ตัวนับอุณหภาคห้าร้อยถึงหนึ่งพันไอตัวนี้คุณสมบัติมันบอกว่าเปิดปิดหลอดไฟในห้องได้เคลื่อนย้ายสิ่งของในห้องได้แค่นั้นแหละ
งั้นก็ลองเปิดไฟทิ้งไว้ป่ะเผื่อมันปิด
Ghost
แต่ว่ามันมันไม่มีประโยชน์ป่ะมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อการไอ้นี่เราอยู่แล้วมันแค่เรารู้ตัวผีอยู่แล้วเราอยากรู้ว่าเราจะจับมันยังไง
come to me
วูดูอ่ะถ้ามันไม่เล่นวูดูก็ปิดปะ
เออมันเว้นเออว่ะมันมีเลือกเลือกไม่เล่นได้นะ
มันยังไม่เจอพี่เออแต่ว่าผมยังไม่ได้โยนให้มันนะ
ถือกระจกไหมเผื่อเผื่อมันมา
ตอนนี้เราสโคปเหลือแค่อายุแล้วเนี่ยรุ่นพี่หรือว่าโบราณแค่นั้นเอง
ก็ต้องเหลือว่ามันเล่นกระดานไหมแค่นั้นเอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Ghost show yourself
งั้นก็เอาเอากระดานมาให้มันเล่นดิง่ายกว่านี่ไง
มันมี โกด
เฮ้ยงั้นงั้น
นี่ไงกระดานอยู่ตรงผม
อ๋อ
งั้นเราไปเอากระจกไหมไปเอากระจกเผื่อเราตามเดินตามมันเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนแอลฮู
Ghost can you talk Ghost show yourself อ่า พี่อย่าเพิ่งถ่ายเล่นหมดแล้วถ้ามันไม่ใช่โจมตีผีอ่ะ
ใต้ดิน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 
ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็แค่ quest
ก็ต้องซื้อก็ต้องซื้อกล้องใหม่
ก็แค่ quest เดียว
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินลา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 
โอ้ไม่ได้ตังค์อยากได้ตังค์
อยากได้ตังค์ก็บอกปื้มเลย
ไปได้
Ghost take a voodoo doll
ปื้มมันรวยมากเลยนะ
ใช้ไปหมดละ
ใช้ voodoo doll ดิไอ้แม่
<laughs>
เอ้ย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 เออกระดานเนี้ยมันเป็นแบบไม่แน่นอนครับเคลื่อนที่อย่างไม่แน่นอน
โอเค เออว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ขยับมาเนี่ยบรึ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 บ
มันใช้ตีนเขี่ยแน่เลยไอ้สัตว์
เคลื่อนที่อย่างไม่แน่นอนโอเคเป็นโบราณ
โบราณแล้ว
เหลือ
เอ้ย
ก็เหลือเหลือ
อารมณ์
ชัวร์แล้วนี่ชัวร์แล้วนี่
วูดู เหลือวูดูครับเหลือวูดูตัวเดียว
กูดูไม่ชัวร์เว้นยังไม่ชัวร์ไงเว้นนะวู
ไม่ใช่
แต่ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าไม่เล่นว่ะ
มันไม่
อ๋อวูดู
ก็คือไม่เล่นนะก็คือเป็นกังวลนะ
อ่ะกังวล
เราก็ต้องอ่ะถ้าผิด
เดี๋ยวมันพิมพ์กลางวันพี่พี่อ่านผิดกลางวันพี่กลางวัน
<laughs>
อ่ะโอเคไปจับผีกันดีกว่า
ไปไปไปในรถก่อนไปในรถก่อนไปในรถก่อนมามามาพวกเรา
จับผีกันดีกว่า
กลางวันเฉย
จับอะไรนะจับอะไรนะ
ก็คือวูดูตอนนี้มีโยนใช่ป่ะ
อีเวน
เราไม่มันไม่โยนอืมก็เป็นแบบใช้ไม่ได้ไปถ้าว่าเว้นแบบชัวร์แล้วว่าใช้ไม่
เออไม่เป็นไร
เชี่ยหน้าพี่ไอ้คนน่ากลัวเลยสัตว์นึกว่าผี
ได้
ทำไมหน้าพี่เป็นไร
ผมเอาไปจุดเทียนให้อ่ะ
นี่ดูพี่ถ่ายรูปเป็นไงรูปนี้โอ้โห
ไม่ quest ผ่านเปล่าเนี่ย quest ไม่ผ่านพี่โจมตีอ่ะ
มันต้องโจมตีพี่
เนี่ยดูดูเป็นไงแสงจ้าป่ะ
เกลือศักดิ์สิทธิ์โอเคเดี๋ยวผมใช้เกลือ
ไม่แต่มันถ่ายรูปได้กี่รูปสามรูปไม่ใช่เหรอพี่เหลืออีกรูปหนึ่งปะ
สามรูปหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วใช้หมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันเกลือธรรมดาเกลือศักดิ์สิทธิ์อันนี้โอเคผมถือเกลือศักดิ์สิทธิ์แล้ว
หมดได้ไงวะมันมีตรงนี้มีแค่สองอ่ะ
วิธีจับเกลือศักดิ์สิทธิ์ระเบิดทองคำจุดเทียนในบ้านสามเล่มจุดเทียนต้องเอาไฟแช็กเดี๋ยวพี่เอาไฟแช็กไป
ก็ถ้ามันโจมตีใครก็
จุดเทียนผมเองผมเอง
อยู่ไหนวะ
แล้วไฟศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ไฟแช็กอยู่ที่ใครอยู่ที่เว้นเหรอ
เทียนผมเองเออ
ไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มีที่ผมนะ
ไม่ใช่ไฟแช็กอยู่ที่ใคร
เอาไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่
อยู่ที่ผม
ไฟแช็กอยู่ที่ใคร
ไอ้เหี้ยปาเหอะปะ
งั้นงั้นงั้นไม่ถือไฟศักดิ์สิทธิ์ไปนี่งั้น NaKaMa ถือไฟศักดิ์สิทธิ์ไปพี่
ผมถือเกลือแล้วเกลือใช้ไงอ่ะ
เอาแล้วแล้วโปเกบอลนะ
โรยเหรอ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยเอาท้ายสุดเลยก็ได้
ไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหนเอานี่
อยู่นี่ครับข้างหน้า
Ghost take a voodoo doll
นี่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 ตรงนี้นี่นี่แท่งแท่งแท่งไม้ขอทคบเพลิงอ่ะพี่
Ghost
คบเพลิงอ่ะคบเพลิงชั้นสองเออ
เช็คกับวูดูดอ
ไป
Take a voodoo doll please
งั้นงั้นผมโรยเกลือไว้ตรงไหนดีเอ่อตรงตรงทางนี้แล้วกันมันเผื่อมันเดินเข้าทางอะ
เอ้ามันไม่ได้โยนมันโยนใส่เว้ยไม่ได้โรยเกลือ
มันไม่ได้ โยนมันไม่โยนใส่หรือเปล่าปื้ม
มันต้องโยนใส่พี่ไอ้ปื้มมันโยน
<laughs> ก็โยนไงเฮ้ยหาเทียนก่อนดิหาเทียนให้เว้นก่อน
อ๋อ
นี่ไงเทนอยู่ข้างหน้านี่ไงหนึ่งอันไปไปไป
เรียกกูว่านักล่าผีที่รวยที่สุดในกลุ่มไอ้สัตว์
เอาย้ายก็จุดได้ไหมเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้
ไม่ได้
หนึ่งอ่ะสองนี่ข้างหน้าผม
เฮ้ยพี่พี่พี่
เฮ้ยมาแล้ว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 
ผีมาผีมาผีมา
เอ้พี่มีก็ไม่มีกล้องเลยนี่หว่าลืมไป
ผี มาผีมา
Ghost take a voodoo doll
ใครโดนบอกนะผมมีเกลือศักดิ์สิทธิ์ เอ้า
ไม่ใช่ผม
มันต้องมาตอนนี้ดิเงียบแล้วก็ฟุ๊บมาเงี้ย
Ghost
Ghost show yourself come to me Ghost
โอ้ย เมื่อกี้
Ghost we will catch you
Take a red jacket
We will catch you like a bug.
Take a red jacket to your your world
Yeah, I'm red jacket bird.
แล้วถ่ายชุดเอ้ยแล้วถ่ายนี่เอ้ยแล้วจุดไฟเทียนตรงนี้ยัง
ไม่มัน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 ต้องทำทีละขั้นตอนไม่ใช่เหรอทีละขั้นตอนดิก็หนึ่งสอง
ไม่รู้
อ่าอ่าเฮ้ย
สามสี่
โดนคนโดนลากมีคนโดนลาก
มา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 มึงมามามามึงมาดิเฮียมา
ไอ้เหี้ยกูตอนนี้กูไม่กลัวผีแล้ว
มามามึงมาหลอกกูต่อดิมา
อุ้ยนั่นไงนั่นไงปลาเออ
นี่ไงนี่ไง เออ
เสร็จกูไอ้ควายนะ
ต่อไประเบิดทองคำก็คือต้องรอมันโผล่อีกเหรอ
ไปไป
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ต้องรอโผล่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแม่งโผล่มาแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโผล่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 
ระวังที่คนรอดูที่คนเลยรอดูที่คน
กูปะเนี่ยกูปะเนี่ย
Come to me Ghost
ไหนวะ นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนั่น
ไหนใครมีระเบิดอ่ะ
ปาดิปาดิ
ไม่มี
เอ้า
เอ้าไอเนี่ยมันมันอยู่เนี่ยเอ้า
เอา
ไม่ใช่แล้วใครมีระเบิดอ่ะ
อ๋อไม่ ผมว่าพอปื้มถือไอ้นี่แน่เลยถือกางเขนไว้แม่งเลยไม่เห็นตัว
ไม่ใช่แล้วใครมีระเบิดเมื่อกี้
เห็นเมื่อกี้ผมเห็นตัวเลย
เออว่ะไอ้ปื้ม
อ๋อไม่ ไอหยิบระเบิดไปคุยเอ้ย
ใครมีระเบิด
ไหนระเบิด
กูเองกูเอง
<laughs>
สัตว์ระเบิดทองคำเฮ้ยเฮียไม่กูว่าไม่มีใครปานะนี่
นี่มาแล้วมาแล้วปึ๊บนี่นี่นี่
อุ้ยเนี่ยเนี่ยเพิ่มตอนนี้
ไหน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 
อุ้ยไม่ทัน
ไป
ไม่
ไม่ทันไม่ทัน
แล้วไป
มองไม่เห็น
เมื่อกี้มันโหนโหนโหนตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
We
อ๋อ
Go show yourself
will catch you ghost
มากูวิ่งไล่มึงละสัตว์
รอรอมันเดี๋ยวไว้นั่น I will catch you ghost
อังเล
เหี้ยไฟดับเลย
อังเล
พี่เปิดเล่นเหรอ
ใครเปิดปิด อ่ะ
Ghost come to me
เออว่ะ
Good
Show yourself
Ghost show yourself
I'm I'm friend I'm friendly
มาแล้วมาแล้วสั่นแล้วเน่งกัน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 เน่ง
Ghost show yourself
ไฟห้องนู้นดับอีกแล้วนะ
อุ้ยเหี้ยอย่าอย่าถือนานพี่เดี๋ยวดับอุ้ยเฮ้ยมันโอ้ยอุ้ยเห็นฟันใครเมื่อกี้น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วสั่น
จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว ฟันใครขึ้นเลยวะ
เมื่อกี้กูเห็นฟันใครอะตอนเดินซ้อนกันอะ ใครโดนใครโดนใครโดนบอก
ไม่ใช่ผม
เนี่ยมามาจากข้างหน้าปึ๊บ
นี่นี่นี่ข้างหน้าปื้มมาแล้วมาแล้วเออ
มึงคิดว่ากูโรคสินะแต่กูไม่โรคหรอกไอ้สัส
เอ
เออ
๊ะ
teabag teabag
ไฟศักดิ์สิทธิ์ไฟศักดิ์สิทธิ์
นี่นี่
จุดเทียนจุดเทียน
เอ้ยนั่นน่ะไฟศักดิ์สิทธิ์
ไม่เว้นจุดเทียนสามเล่ม
ไปแล้วไปแล้ว จับจุดเออดับแล้วก็จุดใหม่ผมมีผมมีกางเขนผมมีกางเขน
เออ อยู่ไหนสัตว์มาเด้ มาแล้วเออมึงคิดว่ากูโรคสินะแต่กูไม่โรคว่ะ
ประตูหน้าประตูหน้า ไม่ไม่จุดไฟก่อนดิจุดไฟให้ครบสามเล่มให้มันขึ้นกัน
เว้นเว้นเว้นไงก็เว้นจุดพาเว้นไปจุดมีตรงห้องนี้ก่อนหนึ่ง
ทำไมกูจุดเฮียนี้ไม่ได้อะ
ไฟแช็กมึงหมดเหรอเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโดนลากอ่า
ไอเว้นไฟแช็กมึงหมดเหรอ
ไหนวะ อยู่ไหนวะพี่แคทบอย
ไอเว้นไฟแช็กหมดเหรอ
เอาดีมัน
ไม่เลยเว้น
เอาดีๆ
ผมยังไม่ได้จุดอะไรเลยนะมันมีหมดด้วยเหรอไอสัตว์ไฟแช็กอ๋อนี่
อ้าว
ไม่พี่อะจุดได้ไอ้เหี้ยเขาไฟพี่อะ
จุดไม่ได้
จุดได้มันติดจริงๆ
เฮ้ย
ใช่เหรอจะมาไงที่มันมา
ผม
เออ
รัวๆเลยวะ
ล้างท้ายให้ผมล้างท้ายให้ไม่ต้องห่วง
เนี่ยพี่ลองเดินผ่านอันนี้ดิ
อ้าวนี่มันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เนี่ยเห็นปะ
เออว่ะจุดได้จริงด้วยไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ้าว
อ้าวแล้วต่อไปพี่ต้องโยนใส่มันใช่ไหม
อ้าวนั่นไงพี่ข้างหลังเนี่ยอยู่เนี่ยอ้าว
ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่
เอ้ยงั้นเราไปเอาที่จับมาเลยดีกว่า
พี่ เออ
กดอะไรเคลี้ยงอ่ะอ้าว
พี่พี่คลิกซ้ายพี่คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
พี่พี่ไม่ไม่พี่ต้องลองโดนโจมตีก่อนพี่รอโดนโจมตีก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมผมเองไหม
คลิกคลิกซ้ายไว้เคลี้ยงพี่คลิกซ้าย
คลิกซ้ายอ๋อคลิกกูกดคลิกขวาไอ้เหี้ยโยน
โยนทิ้งกันนั้น
พี่เดี๋ยวผมไปเอาที่จับก่อนนะพี่
ได้ได้ได้เหลือไฟศักดิ์สิทธิ์ของพี่อันเดียวอ่ะ
ไม่แล้วที่จับอยู่ไหนอะ
เออ
ก็โปเกบอลไง
อ้าว อยู่ไหนอะ
เอ้า
เราอยู่ที่กูอยู่ที่กูอยู่ที่กูโปเกบอล
ใครถือไปอะ
อ๋อ กูเกือบแล้วกูก็เอ๊ะไปโยนเล่นตอนไหนนะ
งั้น ก็รอ
มาละมาละมาละ
อุ้ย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 ใกล้ผมเลย
ไหนอะ
น่ารักมากมาจุ๊บหน่อยแล้วเราไม่ถ่ายรูปตอนโดนโจมตีเหรอ
รอรอรอดูรอดูมองมองหน้ากันมองหน้ากัน
ประตูเหรอ
เนี่ยข้างหน้าพี่อ่ะ
ไหนอะ
มาแล้ว
นั่นไง
ใครโดน
มาแล้ว มาเร็ว
เอ้าพี่คันบอยโดน
อ้าวไม่เห็นเหรอไม่เห็นตัวใช่ปะ
เอ้า อ๋อไม่คือคน
เนี่ยพี่อย่าไปจิ้มดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู่นนู่น
เออ
จับจับจับเอ้ยอยู่
เอา
รอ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 จับรอบหน้าได้รอโผล่ตัวที
ไหนอยู่ไหน เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
นี่ไงนี่ไง เออ ไอผีโง่ไปวู้ เกมที่นี่ง่ายขนาดนี้เหรอ
เกมเกมนี้ไม่เรียกเกมผีสำหรับซื้อเกมผีเกมอื่นเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัสวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
เห็นน่ากลัวเลย เอาเป็นว่าผมไม่เล่น
อะไรอ่ะ
อยู่งานเลย
แล้วเล่นเลยเหรอ
ไม่เล่นเลยเหี้ยกลัว
เล่นเลยเหรอ
เหี้ยกลัวไม่เอาแล้ว
แม่งยังไม่ทันเริ่มเลยกลัวอะไรกันวะ